ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bible Bay ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการแข่งขันกันระหว่าง Random Booster 24 กับ 23 นะครับ ซึ่งก็คือ 2 เซตนี้นะครับ มานำทีมโดย Hollow Death Sizer ครับผมกับ อีกทีมหนึ่งผมยกให้เป็น First Uranus นั่นเองนะครับ เป็นตัวเด่นประจำกล่องของ 24 แล้วก็ 23 นะครับ ทั้งหมดจะทำการ random กัน สุ่มต่อสู้กันนะครับ โดยที่จะมีโอกาสแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้น โดยผมได้ สุ่ม เลขไว้แล้วนะครับ ตรงนี้รับรองไม่มีการล็อกผลแน่นอนนะ ก็จะไล่เล่นตามนี้เลย โดย จะมีการวิเคราะห์คอมโบให้ว่าแต่ละตัวเจอกัน ใครจะเป็น มีโอกาสชนะมากกว่านะครับ แล้วก็คอมโบที่เขาให้มาจากกล่องเนี่ย มันใช้ได้ดีขนาดไหน โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เราก็จะเริ่มแข่งคู่แรกกันเลยนะฮะ เบอร์ 23 ก็คือเบอร์ 7 นะครับ เบอร์ 7 คือ Storm Pegasus นะครับ ใส่เดรกมา แล้วก็เป็น Driver รุ่นใหม่จะเรียกว่าใหม่ก็ไม่ได้อัปเกรดขึ้นมาครับ คือใส่ ความสูงเพิ่มเข้าไป เขาก็ตั้งชื่อว่า High ตัวนี้เป็น High Survive นะครับ เป็น Driver Survive แล้วก็ใส่ตัวสีดำๆขึ้นมาก็เรียกว่า High Survive ครับ สูงขึ้นนะ ปีกซัสตัวนี้เขาทำมาเป็นสาย Stamina นะ เอาเดรกของ ลองกีนูตมาใส่นะครับ มันจะใช่ stamina ไหมเนี่ย แล้วก็พอทรงสูงเงี้ย มันอาจจะ เสียสมดุลได้ง่ายครับ อาจจะหมุนได้ไม่นานนะครับ สิ่งเดียวที่มันมีความเป็น stamina ก็อยู่บ้างก็คือ layer เขาด้านบนนะครับ ซึ่งมีเหล็กถ่วงไว้ด้วยก็หนักดีอาจจะพอสู้ไหว มันแทบจะเป็น Attack อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะ work ไหมนะครับ คู่ต่อสู้ของเขานะครับ เป็นเบอร์ 2 จากฝั่ง 24 นะ นี่เลย King Helios นะครับผม เป็นเหล็ก1 balance นะครับ ก็คือมีดั้งเดิมเขาเลยเป็น 5 แฉกครับผม นะ แล้วก็ Driver Survive เหมือนกัน แต่เป็นรุ่นเดิมคือไม่ได้ยกสูงขึ้นมานะครับ ตัว คอมโบนี้ จาก balance เขาตั้งใจทำให้เป็น stamina ครับ นะก็ Driver Survive เขาบอกว่าแปลว่าอยู่รอดนะ ก็คือจะมีแหลมๆนี้มาทำให้หมุนได้ดีประมาณนึงนะ แต่ว่าหน้าตัดเขาค่อนข้างเยอะนะ เพราะนั้นถ้าหมุนแรงหรือเอียงนิดหน่อย น่าจะวิ่งทั่วสนามประมาณหนึ่งเลยนะ โอเค คู่แรกเริ่มเลยดีกว่า stamina หมุนซ้ายเจอกับหมุนขวาก็ค่อนข้างที่จะ หลบเลี่ยงการโจมตีกันได้ทั้งคู่นะครับ แต่เราเน้นที่ว่าเราหนักกว่านะครับ แล้วก็เงียงเราใหญ่กว่า เราออกโจมตีหน่อยๆ น่าจะชนะนะครับ 3 2 1 go ชุด โอ้โห เป็นไง มีการกระแทกกันเกิดขึ้นครับ จากการที่เราเลือกโจมตีไว้ เอ้า ความสูงของ ปีกาซัสจะเป็นเหตุไหม ให้เสียสมดุลนะครับ เอ้า ปีกาซัสชนะไปครับผม ชนะไปได้ยังไงเนี่ย ตั้งใจให้แพ้เลย โอเค คู่ต่อไป นะครับ 23 เป็นเบอร์ 3 นี่เลย แอบิทลองกินนูสนะครับ แล้วก็ ใส่ driver ไปเล่าแดชมาครับ ก็เป็นสาย โจมตีของทางหมุนซ้ายเขาเลยนะครับ driver นี้ ส่วน layer นี้ ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ มียางด้วย นะ ไม่ใช่ยางนะ เป็นพลาสติก แต่ก็เป็นทรง แข็งแล้วก็เป็นมุมเงี่ยงสวนกลับมาอย่างนี้ก็ เพราะนั้นมันน่าจะโจมตีได้ดีทีเดียวนะครับผม เป็นเหล็กแชสซี 4A นะ เป็นตัวแรประจำกล่องนะครับ ด้วยทรงเขาเนี่ยเหล็กมันจะถ่วงเพียงด้านเดียวนะ เพราะฉะนั้น การโจมตีเนี่ยค่อนข้างจะแรงทีเดียวนะ เมื่อใส่ แชสซีแบบนี้เข้าไป นะครับ แล้วก็ให้เหล็ก 13 มาแก้ขัด ซึ่งทรงเขาก็ใช้ได้นะ เป็นโจมตีหมุนซ้ายเงี่ยงโดนก่อน แล้วก็เหล็กถ่วงไปด้านนอกประมาณหนึ่งนะครับ ก็มีให้ใช้ก็ต้องใช้นะ โอเค กับ driver ไปโลโอเค โจมตี เน้นโจมตีมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ โห แต่คู่ต่อสู้นี้ท่าทางจะมันนะฮะ ก็คือฝั่งเบอร์ 6 ของ 24 นั่นคือ Imperial Dragon ครับผม มากับเหล็ก 7 น้อยๆนะครับ ก็ แต่ก็หมุนแน่นอยู่นะแปลกปกติ driver layer นี้ค่อนข้างจะเหล็กอ่อนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักของข้างบนเขาเนี่ยหนักกว่า layer ทั่วไปนะครับ ก็เลยต้องบั่นทอนความสามารถลงมาหน่อยโดยการทำให้ล็อกมันหลวมนะ แล้วก็โหดอยู่นะ เขาทำมาเป็นสาย stamina ครับ โดยใส่ driver Eternal มานะครับ ก็ตัวนี้ยังไม่ได้ Awaken นะครับ ก็คือยังไม่ดึงให้ตัวของยางมันเปิดออกมานะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้ามันเป็นสาย stamina ก็อาจจะไม่ต้องดึงออกมาก็ได้เนาะให้มันกลมๆอย่างนี้ดีกว่า โอเค Attack ซ้ายเจอกับ Stamina Imperial Dragon โอ้โห ถ้าอย่างนั้น ทรงนี้เขาน่าจะได้เปรียบนะ น่าจะต้านทานแรงโจมตีของ Abyss Longinus ได้นะครับผม โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า หมุนซ้ายหมุนขวา stamina ก็ให้ใช้ Mortar Launcher ไปนะครับแล้วก็นี่ แน่ ได้ยิงตัวซ้ายกันแหละ โอเค 3 2 1 go ชุด โจมตีน่าดูครับผม แต่ Imperial ก็สามารถทนแรงโจมตีของ Abyss Longinus ได้นะฮะ อ๋อ แต่เริ่มเสียศูนย์แล้วเนื่องจากว่า ทรงค่อนข้าง จะบานออกนะทำให้มันเอียงเสียสมดุลได้ง่ายประมาณนึงครับ แต่ก็ ด้วยทรงของ Diver Eternal มันทำให้มีแรงหมุนช่วงสุดท้ายได้ก็ สามารถทนแรงของ Abyss จนจบรอบได้ ก็ถือว่า Imperial Dragon ชนะไปสำหรับแมตช์นี้นะครับผม โอเค ต่อไปรอบที่ 3 นะครับ ทาง Random 23 ก็จะเป็นลิงของ Death Sizer มาใช้กับวาคิลี่นะครับทำเป็นสาย stamina นะฮะ ก็คือให้ Diver Absorb มานะครับ ซึ่งตัวมันเองก็ ช่วงต้นเกมอ่ะค่อนข้างจะเปรี้ยวนิดนึงก็คือตัวเงี้ยงเนี่ยมันจะลงต่ำแล้วก็พอเอียงตัวมันก็จะเกี่ยวกัน มันทำให้หมุน เอียงๆแล้วก็ทำให้เกิดการวิ่งรอบสนามได้นะครับ แล้วก็ เวลามันเล่นเนี่ยมันอาจจะเสียสมดุลนิดนึงเนื่องจากว่าแกนที่เขาให้มา มันไม่ได้ตรงดิ่งแน่นอย่างนี้นะ มันเอียงได้ เพราะนั้นเวลาเล่นเนี่ยมันเอียงไปเอียงมาค่อนข้างเสียสมดุลประมาณหนึ่งนะสำหรับ Diver นี้นะครับ ก็มาดูว่า คอมโบ stamina เขาจะได้ผลไหม ก็ทรงมัน stamina ได้ยังไง เพราะว่าทางเหล็กด้านขวาเขาครับ มันเรียบหมดเลยเนี่ย มันสามารถหลบเลี่ยง ต้านทานการโจมตีของคู่ต่อสู้ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ครึ่งหนึ่งของตัวเบเลยนะครับ ก็แถมเพิ่มแรงเหวี่ยงให้ด้วย มันก็ค่อนข้างที่จะไปทาง stamina ได้นะ แล้วก็ใส่เหล็ก 11 มา แก้ขัดเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ แชสซีก็ไม่มีอะไรมากครับ แชสซี one defense ธรรมดาก็คือเน้นน้ำหนักถ่วงตรงกลาง นะครับ แล้วก็มีเหล็ก กระจายตัวไปข้างนอก ทิ้งน้ำหนักไปด้านนอกสำหรับสาย stamina อยู่แล้วนะฮะของฝั่งเบอร์ 24 นะฮะ volume 24 Super Hyperion นะครับ Hyperion แล้วก็ใส่ Driver Quick มา แล้วก็ ตัวแชสซีเนี่ยเป็น One Attack ก็คือของเขาเองอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่ออกมานะครับ มีการทำ ใบมีดออกมาหลักๆ 2 อันใหญ่ๆ แล้วก็เล็กประมาณหนึ่ง สร้างแรงเหวี่ยงให้กับตัวเบได้นะครับ แล้วก็ ทรงมันเนี่ยจะรับเข้ากับ ใบมีดที่อยู่ ตรงลิงทั้งสองข้างค่อนข้างที่จะมีแรงเหวี่ยง attack ได้ดีประมาณนึงเลยนะ แล้วก็เปลี่ยน driver เป็น quick สีสวยดีนะเนี่ยสีเขียวใสๆถือว่าเป็น rare ได้เลยครับสำหรับ driver นี้นะติดตรงที่มันไม่ใช่ dash นะครับ แต่ซูเปอร์คิงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง dash เท่าไหร่อยู่แล้ว เพราะว่า ล็อก2ชิ้นนี้มันติดกัน มัน burst ยากอยู่แล้วนะครับ โอ้แต่ชิปตรงกลางก็สวยดีนะ ที่เขียวใสๆนะฮะ คอมโบเดิมๆเลยเปลี่ยนแค่ข้างล่างครับ ก็จริงๆแล้ว Random 24 เขาเน้นเอาสวยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่ ตัวสีเนี่ยเอามามันเป็นตัว รางวัลของทางหนังสือการ์ตูนโคโลโคโลคอมิกอยู่แล้วนะครับ สังเกต แล้วก็เป็น random ชุดสุดท้าย คือเน้นสะสมเลยอ่ะ เป็นสีทองสีดำที่ส่วนใหญ่คนชอบสองสีนี้กันนะครับ คอมโบมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยพิสดารเท่าไหร่ มีเสริมตรงเป็นที่ว่า driver เหล็กมาให้นะครับ ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะ แถมเป็นตัว rare ด้วย โอเค เริ่มกันเลยดีกว่า หมุนตรงๆหมุนตรงๆ 3 2 1 go ชุด เกิดการปะทะตอนต้นเกมไปนะฮะ เพราะนั้นก็จะหมดแรงเร็วทั้งคู่ แน่นอนครับผม stamina เอาไปกินนะเนี่ยเห็นไหม มันหมุนแล้วเอียงไปเอียงมา เพราะว่า driver มันยึกยักยึกยักนะ แต่ก็ชนะไปครับ เพราะว่าปะทะตอนต้นเกมจังๆไปแล้ว ทำให้ ซูเปอร์ไฮเปอเรียนเสียแรงไปเยอะนะครับ ก็ถือว่า ดวงมันทำให้ต้องแพ้ไปสำหรับรอบนี้นะ โอ้โหครับรอบนี้ฮะตัวแทนของทั้งคู่เป็นเบอร์ 5 เหมือนกันนะครับ สำหรับ 23 ครับเบอร์ 5 ตัวแทนก็คือเดดฟีนิกซ์นะครับสำหรับ ตัวนี้ก็ให้เหล็ก 3 มานะครับ มีการ ทิ้งน้ำหนักเป็นด้านนอกครับเป็นเหล็กรุ่นเก่าเพราะนั้นน้ำหนักมันไม่ค่อยเยอะนะครับ แต่ก็ พอใช้ได้นะทำมาเขาให้เป็นสาย balance ครับ เนื่องจากว่าใช้ driver เซฟไฟครับ ซึ่งเป็น driver ของสาย balance เขานะครับ ทำเป็น high ด้วยนะ ใส่ตัวเสริมสีดำมาให้มันสูงขึ้น นะครับ ดูว่า มันจะใช้งานในโซนของ balance ได้ไหมนะครับ ตัวเดดฟินิกครับ เขาจะมี โล่อันนอกเนี่ยที่เป็นเหล็กแข็งแรงนะครับ ส่วน ดี วาย Phoenix เนี่ย น้ำหนักของ เหล็กเขาจะไปใช้ใส่ให้กับตัวฟินิกตรงกลางนะครับ เพราะนั้นก็แยกกันเดทอยู่ข้างนอกฟินิกอยู่ข้างใน เมื่อเอามารวมกัน นะครับ เอาเหล็กของทั้งสองตัวมารวมกัน มันก็คือจะได้ Perfect Phoenix มานั่นเอง แต่ตอนนี้เราก็ต้องเล่นตามคอมโบครับ ก็คือเป็น Dead Phoenix ไปนะฮะ เบอร์ 5 ของฝั่ง 24 ก็คือ Valiant Lucifer นะครับ โอ้โห คนละรุ่นเลยนะซูเปอร์คิงกับโชแซดเจอกันนะเนี่ยไหวไหมเนี่ย แล้วก็ ตัว เชสซีเขาก็อันเดิมนะครับ มากับกล่องตามปกติเลยนะเน้นสีนะครับอันนี้ให้มาเป็นสีส้มทองโห สีสวยน่ากินมากเลยเหมือนเยลลี่เลยอะแล้วก็แก้ไขโดยการ เอา driver ของตัวมันเองออกไปเนื่องจากว่าตัวนั้นมันจะเป็น จานแบริ่งครับซึ่งใส่แล้วมันจะหมุนไปทั่วสนามเลยมันไม่ยอมอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ทำให้เสีย stamina เร็วเกินไปเขาเลยแก้โดยการเปลี่ยนใส่ orbit มาให้ นะครับซึ่งมาถึงลงกลางสนามแน่นอน สามารถ shoot แรงๆเพื่อให้มันมีแรงเหวี่ยงเพื่อให้ตัวลิ้นมันกางได้เรื่อยๆได้นะครับ ก็เป็นการเอาคอมโบใหม่มาแก้ของเดิมก็ดูว่ามันจะ work ไหมนะครับสาย balance ก็สาย ป้องกันนะฮะ three two one go นี่ครับผมแสดงศักยภาพ defense อย่างเต็มที่ โอ้โห โอ้โห ก็ต้องเรียบร้อยนะเพราะว่ามันสูงจัดนะแล้วก็ส่วนที่มันออกมาเยอะของ ลูซิเฟอร์มันไม่ใช่ layer บนครับมันเป็นลิ้นของมันที่ออกมาเพราะนั้นแล้วลิ้นมันก็เลยไปตวัด นี่ดูดิ <laughs> ลิ้นมันไป ตวัดเหล็กชั้นล่างของเบฟินิกนะครับก็เลยเรียบร้อยเลยนะเสียสมดุลโคตรๆคอมโบแพ้แทงสุดคอมโบแพ้ทางสุดๆอ่ะเจอลิ้นเลีย โคตรขาอันสูงยาวของเดฟินิกไป เรียบร้อยครับ ได้ไป1คะแนนนะครับของ volume 24 นะ volume 23 คือเบอร์ 6 นะ 1 2 3 4 5 6 นี่เลยฮะ อาร์เชอร์เฮอร์คิวลิสนะครับ เป็น layer ที่ยอดนิยมกันสำหรับรุ่นโชแซดนะครับเพราะว่าเขามี สมอเหล็ก อันใหญ่โต2ด้านนะครับเวลาหมุนตรงกลางหมุนช่วงต้นเกมจะกางออกทำให้เกิดแรงเหวี่ยงที่ เยอะใช้ได้เลยนะตัวนี้เป็นเหล็ก เขาใส่เหล็ก10มาให้นะข้างในก็คือ ค่อนข้างช่วยในเรื่องของการแรงเหวี่ยงได้เป็นอย่างดีนะครับ คอมโบของตัวนี้ก็คือเป็นสาย Attack ได้ Driver Power มาด้วยนะเป็นของ Valkyrie นี่กดลงไปตรงนี้ มันจะทำให้สปริงมัน แน่นขึ้นแล้วก็มันล็อกให้กับล็อก ทำให้ burn ได้ยากนะครับ แถมได้ เฟรมตัวใหม่ครับเฟรม X นะครับ AXE ที่แปลว่าขวานนะครับก็คือพูดง่ายคือเป็นเฟรมสำหรับการโจมตีนะหมุนขวาครับแล้วก็มี เงี่ยงสวนทางกับการหมุนลงมาเลยทีเดียวนะ นี่โจมตี น่าดูเลยน่าดู ถือว่าน่าจะดีนะคอมโบนี้ก็ลุ้นกันว่ามันจะครูดสนามไหมเพราะว่า Driver Power ตัวปีกรอบนอกมันเนี่ยมันมีเงี้ยงนะครับมันทำให้พอคู่สนามแล้วเนี่ย ต้นเกมอ่ะพอได้มันทำให้วิ่งแต่ว่าพอเริ่มกลางเกมอ่ะ มันจะ คู่สนามมาได้ง่ายๆนะ สำหรับคอมโบฝั่ง volume 24 ครับเป็นเบอร์ 3 นะ เบอร์ 3 คือ Ragnarok นะครับ ให้ Driver Trans มาแบบนี้ต้องเป็นสาย balance แน่นอนครับผม โอ้โหสีสวยเลยอะ ใส่เหล็ก 5 มานะก็ได้เหล็กแก้ขัดมามันเบาอ่ะ ก็ช่วยในเรื่องของการ หมุนนะเพราะหนักเขาอยู่ตรงกลาง ก็น่าจะล้มยากอยู่ประมาณนึง ใส่ driver ทานมาเป็น balance นะครับ ทรงก็ไม่ได้เน้นโจมตีมากนะตัวเขาเองมันเป็น stamina อยู่แล้วนะ ก็ดูว่า ก็พอดีอ่ะ เจอกับ Archer เขาใส่ attack เราเหมาะเลยเราน่าจะ attack ไม่รอด เตรียมตัวเป็นสาย defense ได้นะฮะ defense ก็ โอเค อันดับแบบที่2นะ อันนี้เป็น attack ปึ๊บ มีจะงอยโผล่มานิดนึงเป็น defense นะครับ ถ้าออกมาเยอะเลยจะเป็น stamina นะ ปึ๊บโอเค defense แหละ defense อยู่ในเครื่อง นะ defense เริ่มอยู่ในเครื่อง โอเคผมว่า หมุนลัดชูดไม่น่าจะรอดนะ หมุนตรงๆให้แล้วกันเอียงนิดเดียวอย่างนิดเดียว โอเค 3 2 1 go ชุด โอ้ยแม่ ขนาดซูเปอร์คิงยังต้องมีสั่นบ้างนะมีหน้าสั่นบ้างครับ เจอเหล็กเขาเหวี่ยงใส่เข้าไปนะสมอ2ตัวแต่น้ำหนักน่าจะสู้ไม่ได้นะครับ เรียบร้อยครับ หมดแรงก่อนนะ ก็แร็กนาร็อกชนะไปครับผมด้วยทรง ที่มี LD ประมาณนึงนะแล้วก็ หนักกว่าครับเพราะว่า attack น้ำหนักเบาก็จะโจมตี เบที่หนักกว่ายากนิดนึงนะครับแล้วก็ทรงเขา ทำให้หมุนได้ดีโอเคก็ชนะ Spin Finish ไป ตัวต่อไปนะครับ รอบต่อไป เป็นรอบที่ 6 นะครับ volume 23 ออกแล้วนะครับ ผู้นำประจำ volume ผู้นำประจำกล่องสุ่มนะครับ ของกล่อง 23 นะครับ ก็คือ Hollow Death Sizer นะครับ ใส่เหล็ก A4 มาด้วยก็คือ เป็นไม่ใช่เป็นเหล็กเป็นแชสซี A4 ครับ ที่บอกว่ามันมี ศูนย์ถ่วงที่ ดีครับ เอียงไปด้านขวาด้านเดียวแล้วเราก็ใส่มาให้มันรับกับใบมีดด้านขวาซึ่งเป็นเหล็กอยู่นะครับ นี่แล้วก็ได้ frame X มาด้วย frame ใหม่ประจำกล่องนะครับ มากับ Driver Excel Dash นะครับ High Excel Dash นะครับ ก็ดีครับมันสูงขึ้นมาหน่อยมันก็ ดูรับกันดีนะ เพราะว่า layer Super King มันค่อนข้าง หนาออกมาครับ พอใส่ layer ที่มันสูงหน่อยมันก็รับกันดี ดูดิ เนี่ย มุมรับกับ frame X ด้วยนะ โอเค โอ้โห volume 24 นะ 23 เขาเป็นเบอร์ 1 ของกล่องนะครับ ส่วน volume 24 ที่สุ่มมาก็คือ บ๊วยสุดของกล่องเลยนะ ก็คือ Revive Phoenix ครับผม อย่างที่บอกนะ Revive Phoenix เขาจะมี ตัวในเขาจะมีเหล็กหล่อให้นะครับ น้ำหนักก็อยู่ตรงกลาง โอเค ใส่ <coughs> Driver Defense มานะฮะ ชื่อ Driver Defense แล้วก็เป็น Metal Defense ด้วย คือจะมีเหล็กอยู่ข้างใน นะครับ ให้ดู นี่ครับ ไอ้ตรงล็อกขาวๆเนี่ย ของ Metal เขาจะเป็นเหล็กนะ แต่ขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน เพราะว่าผมไม่อยากแกะออกมา เนื่องจากว่าพอเป็น driver เหล็กเนี่ย เหล็กมันแข็งครับ พอมันล็อกกับ เขี้ยวที่เป็นพลาสติกเนี่ย เขี้ยวพลาสติกมันจะพังเอาได้ง่าย ๆนะครับ แต่ผมก็ใส่มาเล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นศึก คอมโบยังไงก็ต้องมาตามกล่องนะเนี่ย ตัวเหล็กตัวเนี้ย มันแข็งนะ มันจะ เวลามันโดนดึงซ้ายขวาเนี่ย มันทำให้เขี้ยวพังได้ครับ ต้องระวังนะ มาเริ่มกันเลย ก็คิดว่า Hollow Death Slicer น่าจะขยี้ Revive Phoenix เละนะครับ เละบอกเลยว่าเละแน่นอน Driver เหล็กก็ไม่ช่วยนะฮะ โอเค 3 2 1 go shoot <laughs> เรียบร้อยฮะกระจุยกระจายเกาะก็เอาไม่อยู่นะ คอมโบที่ดีเลยอ่ะพอมันสูงมามันทำให้ เฟรมมันไม่คู่สนามนะครับแล้วก็แรงเหวี่ยงสูงมหาศาลเลยตอนนี้ หนักด้วย นะรีไวฟินิกเรียบร้อยไป แต่ก็ล็อกไม่เคลื่อนนะ เพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับ สปริงเขาค่อนข้างแข็งแรงแต่ผมลองวัดกับ แดดเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันมากนะ แข็งพอๆกันแหละแต่ดีตรงที่ว่าหัวข้างล่างมัน ตอนนี้มันเป็นเหล็กมันมีน้ำหนักถ่วงข้างล่างเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เหมาะกับสาย defense นะ แล้วก็ทนแรงโจมตีของ ฮอลโลเดไซเตอร์ไม่ได้ครับก็แพ้ไปนะ โอเครอบที่7แล้วครับคราวนี้วันรอบที่3ต้องเอาตัวท้ายตารางมาสู้บ้างแล้วนะฮะ นั่นก็คือ ดาเซียไวเปอร์นะครับ เอารุ่นพลาสติกมาใช้เลยเพราะนั้น ก็อย่างที่บอกครับ เป็นพลาสติกล้วนๆเบามาเลยนะ แล้วก็ได้ High Defense มา เหมือนของฟินิกส์ครับเนี่ย แต่ว่านี่เขาเป็น metal ส่วนนี้เป็น High สูงขึ้นมานะครับก็ดีครับเพราะว่าเขาแถม wall สีแดงมาให้มันก็จะ ทำให้ไม่คู่สนามนะครับ หรือเปล่า ผมว่ามันก็ยังเตี้ยอยู่นะ เนี่ย ยังเตี้ยอยู่นะก็อาจจะคูดนิดนึง แต่ก็ดีขึ้นครับก็เดี๋ยวลองดู ได้โอ้ นี่ไงพอ layer มันไม่ค่อยดีก็ให้เหล็ก10มาเลยนะครับ ถึงมันจะซ้ำเยอะแต่ก็เป็นเหล็กที่ดีนะน้ำหนักเขาหนักนะครับตัวนี้ ทำมาเป็นสาย defense แน่นอนไม่ต้องสืบเลยนะครับ ก็รอดูว่า เจอใคร เจอตัวรองโหลของ24นะครับแต่ก็ไม่กระจอกนะเพราะเขาคือ master เดออเบลอสนะ ใส่เหล็กศูนย์มาด้วยถ่วงดีแล้วก็เป็น ไดเวอร์ซัฟไฟนะ ไม่ใช่แดดครับธรรมดา เพราะฉะนั้น เป็นคอมโบสาย balance แน่นอนนะครับ โอเคตรงนี้เขาเป็น defense หมุนขวาด้วยเราก็ต้องเป็น Attack หมุนขวาถึงจะ สมกับเป็น balance นะครับเราก็ต้องปรับซะหน่อยนะ จึ๊บจึ๊บเอาให้เละเอาให้เละ นี่หมุนขวา ซัดให้เละ ถึงเป็น defense ก็ไม่กลัวครับ เพราะว่า layer เขาอ่อนดอยเนี่ย เอาให้ล้มไปเลยดีกว่า นี่ ผมพยายามทำคอมโบ เรียกว่าอะไร เปลี่ยนโหมดของเบให้มันได้เปรียบที่สุดในสนามนะครับ จัดเต็ม จัดเต็ม แต่ตรงนี้ง่าย โอเคครับ 3 2 1 go ชุด อ้าว มาสเตอร์ไดวารอนไม่เข้าโจมตีตอนต้นเกมนะครับ ก็มาลุ้น stamina กันแล้วกัน ซึ่งแม้ว่าจะเป็นการโจมตีช่วงหลังก็น่าจะแรงพอให้ ดาเซียลตายอย่างอนาถนะครับ ก็ตามคาดครับ คอมโบสวยงามนะ เอาไว้สะสมนะฮะ คือบอลได้คะแนนไปนะครับผม ง่ายๆ คู่สุดท้ายแล้วครับผม นะครับสำหรับแวนล่ม23อ้าวไม่ใช่ดิ ตัวซี่ นี่เคิร์ด ลิงเคิร์ดแทนที่เป็นเคิร์ดซาตานก็จะเป็นเคิร์ดเดสไซเซอร์นะครับผม ได้ แชสซี1 stamina มานะครับ เพราะนั้นตัวนี้น่าจะเป็น สาย balance แล้วล่ะ เพราะว่า ได้ไดเวอร์เซตาแดชมานะครับผม น่าจะออกไปทาง stamina แหละ attack ใครไม่ค่อยได้หรอก นะ ก็ถึงจะเป็น balance ก็เถอะ เอาแล้ว จ่าฝูงประจำกล่อง 24 นะครับ ออกรอบสุดท้ายนะครับ นี่เลยครับเฟิร์สยูเรนัสนะฮะ ตัวนี้จะได้มานี่ต้องซื้อหนังสือของโคโคโร อะไรวะ โคโรโคโรคอมิกนะครับ แต่อันเนี้ยเขามาอยู่ในกล่องแหละ ก็ถือว่าคุ้มอย่างที่บอก เป็นตัว เบที่กว่าจะได้มาแต่ละตัวต้องใช้ความพยายาม นี่เขามารวมกล่องให้ ก็น่าซื้อสะสมดีนะครับ ทำมาเป็นสาย Attack แหละ ตัวเฟรมก็เป็นเหล็ก 00 ขึ้นชื่อเรื่องการถ่วงน้ำหนักออกไปด้านนอกสร้าง แรงเหวี่ยงการโจมตี แล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะอยู่แล้วนะครับ เป็นเหล็กยอดนิยม ใส่มากับ Excel ซึ่งเป็นเมทัลด้วยนะฮะ อยู่หน้ากล่องเลยนะครับ นี่อยู่หน้ากล่อง Metal Lock นะครับ ก็ขออนุญาตไม่แกะออกให้ดูเนื่องจากว่า เดี๋ยวเขี้ยวมันพังหมดนะฮะ คอมโบก็สวยอยู่แล้วนะ เป็น Attack Attack เลยอะ โอเค งั้นเขาเป็น Attack เราก็คงเป็น ป้องกันนะเนาะ อันนี้เป็น Driver เป็นหมวดป้องกันอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ก็พร้อมหมุนตรงตรง ตรงตรง โอเค 3 2 1 go ตุ๊ด โดนไปเต็มๆนะฮะดอกนี้ นะครับก็ต้องให้เข้าไปนะครับกับเฟิร์สยูเรนัสนะครับเป็นการโจมตีต้นเกมที่แบบ เรียบร้อยเลยอ่ะได้ ระเบิดพลังเต็มที่ใส่ไปก็ เคิร์ดเดซเซอร์เอาไม่อยู่แน่นอนนะ ก็สรุปคะแนนนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3เพราะนั้นก็ตามนี้ครับ volume 24 ชนะไปครับผมสำหรับศึก random ทัวร์นาเมนต์น้อยๆนะครับแข่งกันแค่2 random นะครับผมก็จบเร็วดีเนาะไม่ยืดเยื้อนะครับก็ เป็นการได้วิเคราะห์คอมโบ ของกล่องไปในตัวแม้ว่าจะไม่ได้เอาไปใช้จริงก็ได้ดูเล่นเป็นไกด์นะครับไว้สำหรับจัดคอมโบของตัวเองดูนะครับ ก็มีโอกาสได้ลองใช้ ชิ้นส่วนต่างๆที่ได้ซื้อมาลองดูก็ดีเหมือนกัน โอเคก็ใครชอบคลิปนี้ก็ สามารถกดไลค์ กด Subscribe ได้ครับก็จะพยายามลงอยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคหรือว่ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะแนะนำตรงไหนในการอธิบายคอมโบก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม ยินดีรับฟังแล้วก็นำไปแก้ไขให้นะครับก็ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับเปเปอร์เบย์ครับสวัสดีครับ